แล้วก็เติมเลยที่หลังหมดเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ ทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นงานเข้าใหม่ค่ะ เป็นผ้าสีธรรมชาติค่ะ คุณแม่ก็หยิบจับมาบ้างนะคะ ค่ะห้าตะกอทอมือค่ะ เป็นลายลูกแก้วค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายโฮนใหม่นะคะ ลายโฮนประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะเป็นผ้าห้าตะกอค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ สองพันแปดนะคะ ค่ะผ้าพวกนี้ปกไม่เคยขายราคานี้นะคะ จะอยู่นะคะ จะอยู่ที่ สามพัน กว่านะคะ แต่คุณแม่ค่ะเศรษฐกิจตึงตัวทุกวันนี้ค่ะ คุณแม่ก็เลยอ่อนอ่อนโยนกับเศรษฐกิจค่ะ พอแต่ได้อยู่ได้กินเป็นวันๆค่ะกำไรปลาทูเข่งเดียวค่ะ
ขั้นบอกว่าถือเด้อ
พอได้อยู่ได้กินเป็นวันๆไปก่อนนะคะ
สิตานำเนี่ย
ค่ะเราต้องอ่อนโยนกับเศรษฐกิจค่ะ
ไม่เชื่อพี่เหรอเลย
ไม่ให้มันตึงค่ะ ค่ะมันตึงแล้วอย่าตึงค่ะ คือว่าอ่อนโยนกับเขาค่ะ ค่ะ ประคองวันประคองเดือนไปเป็นวันๆเดือนๆไปก่อนนะคะ ค่ะเป็นผ้าสีธรรมชาติค่ะ ลายโฮนประยุกต์ใหม่นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ สองพันแปดร้อย ค่ะ เป็นราคาที่เบาที่สุดนะคะ เบาเหมือนนุ่นค่ะ ค่ะผ้าบ้านนี้ค่ะ เป็นผ้าที่บ้านนี้เขาจะทำผ้าแต่ผ้าสีธรรมชาตินะคะ เป็นหมู่บ้านนะคะ ค่ะสีธรรมชาตินี่ค่ะ บางทีลูกค้ารับไปบอกว่ามันจะเป็นกลิ่น มันเป็นกลิ่นธรรมชาติค่ะ เพราะว่า น้ำย้อมที่เอามาย้อมเป็นสีนี่ค่ะ มันจะมาจากสมุนไพรค่ะ เป็นมองเห็นคือเป็นต้นฝางนะคะ และต้นคลั่งค่ะ และคลั่งค่ะ และมองเห็นเขียวๆอ่อนๆนั้นค่ะ เขียวอ่อนๆก็คือบางคนก็เอาใบหูกวางออกมาก็เป็นสีเขียวอ่อน บางคนก็เอาสาบเสือ บางคนก็เอาสบู่ดำมาค่ะ ถ้าเป็นสบู่ดำค่ะ เป็นใบสาบเสือค่ะ เวลาย้อมไปค่ะ มันจะออกเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ เป็นสีพัสเทลนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ <coughs> สองพันแปดร้อย นะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ พวกนี้ค่ะ ติดทนติดนานติดแล้วติดเลยค่ะ ไม่ออกนะคะ ค่ะ เพราะว่าเป็นสีธรรมชาติ สีอ่อนโยน สีพัสเทลค่ะ ค่ะ หมายเลขสิบนะคะ ค่ะ มีแต่ย้อมมาจากต้นฝางแล้วก็ครั่งค่ะ ออกโทนสีนี้นะคะ น้ำหนึ่งน้ำสองค่ะ อันนี้ก็เรียกว่าลายดอกแก้วค่ะ ค่ะ ยกขีดค่ะ ยกขีดค่ะ เนี่ยค่ะ ยกขีดในตัวนะคะ ห้าตะกอนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย เป็นราคาที่อ่อนโยนมากค่ะ ค่ะ ราคาแบบราคาอ่อนโยนค่ะ ค่ะ ไม่ตึงตัวนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ค่ะ พอให้แต่ได้อยู่ได้กินอยู่รอดไปเป็นวันๆไปก่อนนะคะ ค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวมากเลยค่ะ การอะไรก็ตึงไปทุกอย่างค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสีธรรมชาติค่ะ สีที่อ่อนโยน สีพัสเทลค่ะ ค่ะมองเห็นนะคะ ออกโทนสีเปลือกไข่นะคะ ค่ะ สีนี้โทนสีเปลือกไข่ค่ะ ใส่แล้วดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ บางท่านก็ไม่ชอบสีแบบฉูดฉาดก็ถ้าจะรับกับคุณแม่ก็โทรทักโทรแจ้งนะคะ ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ อันนี้ย้อมมาจากฝางค่ะ ฝางน้ำที่สองนะคะ ออกมาเป็นสีเปลือกไข่ค่ะ ค่ะ มันเป็นหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านนี้จะทำแต่สีธรรมชาติ เขาจะไม่ทำสีอื่นนะคะ ค่ะ ธรรมชาติค่ะ เอามาจากต้นไม้ค่ะ เหมือนฝางนะคะ เกิดอยู่ที่หัวไร่ปลายนาบางท่านท่านก็ปลูกไว้เลยค่ะ เพราะว่าทำเป็นอาชีพท่านจะปลูกฝางไว้เลยค่ะ แล้วก็มาตัดค่ะ ตัดแล้วก็ต้มค่ะ ต้ม ต้มน้ำให้เดือด จะเคี่ยวเอาสองน้ำสามน้ำค่ะ แล้วก็เอาไปหมักไว้ค่ะ ค่ะ ถ้าไม่หมักไว้จะมันจะย้อมไม่ค่อยกินนะคะ หมักไว้สองคืนสามคืนเห็นท่านบอกแบบนี้ค่ะ ค่ะ มันจะเอาไปหมักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ นั่นแหละถึงว่าถึงมันเป็นกลิ่นแบบนี้ลูกค้าบอกว่ามันเป็นกลิ่นอับมันไม่ใช่ค่ะ มันจะเป็นกลิ่นธรรมชาติค่ะ ค่ะ การจากย้อมนี่ค่ะ ต้มมาแล้วก็หมักอยู่สามคืนค่ะ ค่ะ มันทำยากค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลายลิซ่าค่ะ ลายบันไดสวรรค์นะคะ ลายบันไดนาคนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะคะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติราคาอ่อนโยนมากค่ะ ค่ะ ลายลิซ่าค่ะ ออกโทนสีออก ค่ะ ตัวนี้ย้อมมาจากคลั่งนะคะ ค่ะ คลั่งมันอยู่บนต้นก้ามปูค่ะ บานเฮ้าเอิญต้นซ้ำสาค่ะ ค่ะ ในเรียกในภาษากลางจะเป็นต้นก้ามปูนะคะ ค่ะ ต้นคลั่งจะเกาะอยู่ แล้วก็ไป ไป ไปตัดกิ่ง แล้วก็มาถาก ถากเอามีดถากเอา แล้วก็ไปตำ แล้วก็ต้มนะคะ ค่ะ คุณแม่เคยทำอยู่ค่ะ คุณบ้านของคุณแม่ทำสีธรรมชาติแต่เป็นค่ะ ผ้าคลุมไหล่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลายบันไดนาคนะคะ ลายลิซ่าค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ มันจะออกโทนสีพัดเทลค่ะ ค่ะ สีพัดเทลเนี่ยค่ะ เรียกว่าสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ ราคา สองพันแปดร้อย ค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่อ่อนโยนมากนะคะ ราคานุ่มนวลค่ะ ค่ะ โทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ หมายเลขไหนก็โทรทักโทรแจ้งนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ต้องทำตัวให้อ่อนโยนไปกับธรรมชาติค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ เศรษฐกิจอ่อนโยน เศรษฐกิจตึงมากค่ะ ขายอะไรก็ตึงตัวไปทุกอย่างนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็ประคองตัวไปเป็นอยู่รอดเป็นวันๆเดือนๆไปค่ะ เพราะว่า ค่ะกำไรปลาทูเข่งหนึ่งค่ะ พอแต่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินค่ะ หนึ่งพันค่ะ ไอสองพันแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะลายนี้เขาก็เรียกว่าลาย ลายนกยุงค่ะ ค่ะยกขีดค่ะ อันนี้ค่ะเม็ดพริกไทยนะคะ ผ้าพวกนี้จะยกขีดนะคะ ค่ะราคา สองพันแปดร้อย ค่ะ สีนี้สีเปลือกไข่ค่ะ ย้อมมาจากฝางนะคะ ต้นฝางค่ะ ฝางนี้ ค่ะ เป็นน้ำหน่อสองค่ะ น้ำแรกจะเข้มค่ะ น้ำสองจะอ่อนโยนเป็นค่ะ โทนออกโทนสีธรรมชาติสีพัดเทลสีเปลือกไข่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ เศรษฐกิจตึงตัวมากทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ค่ะ ต้องอ่อนโยนไปกับกับเศรษฐกิจนะคะ จะตึงตัวไม่ได้ค่ะ ตึงตัวนี้ มันจะอยู่ไม่ได้ค่ะ เราต้อง ทำตามทำตามเศรษฐกิจทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็บางท่านก็อยากได้อยู่แต่ว่าทรัพย์ไม่ถึงค่ะ เราก็ต้องหย่อนอ่อน เราต้องอ่อนโยนใส่กันค่ะ ทุกฝ่ายมันจะไปรอดค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนี้ลายดอกแก้วค่ะ สีนี้ก็สวยนะคะ พัดเทลค่ะ ค่ะ เรียกว่าสีธรรมชาติค่ะ อ่อนโยนค่ะ ค่ะ ดอกแก้วค่ะ ค่ะ ทอก็ทอแบบธรรมชาติค่ะ มันเป็นกี่ทอแบบม้วนริมค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ม้วนริมนะคะ คนทอแต่เก่าโบราณของเราจะม้วนริมค่ะ ค่ะ เพราะว่าเป็นงานแฮนด์เมดงานมือนะคะ ค่ะ ทอจะได้แต่ละผืนและก็ทอจะได้ค่ะ คนทอก็น่าสงสารเหมือนกันนะคะ ไหมก็แพงค่ะ วัตถุดิบแพง แต่ว่าการขายก็ตลาดก็ คุณแม่เห็นเข้ามาขาย คุณแม่ไปซื้อผ้านี่แหละ ค่ะ สงสารมากค่ะ เพราะว่า นายทุนก็กดราคาค่ะ ช่วงนี้ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ใส่ออกงานไหนบุญไหนก็เลิศหรูดูเด่นค่ะ เป็นสีธรรมชาติ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ใส่แล้วสารนุ่มนวลมากค่ะ ค่ะ พวกนี้ ถ้า ถ้ากินน้ำย้อมแล้วค่ะ สีพวกนี้จะติดแล้วติดเลย ไม่มีวันจางห่างหายออกไปจากเรานะคะ เพราะว่า เพราะว่าการดูดซึมของของของเส้นไหมเนี่ยค่ะ จะดูดซึมได้แบบอิ่มตัวค่ะ ไม่คลายสีนะคะ พวกสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ อันนี้ลายลิซ่านะคะ ค่ะ เป็นสีพัดเทลอ่อนโยนมากค่ะ ค่ะ ดูแล้วนุ่มนวลมากนะคะ อ่า คุณแม่ก็อยากได้นุ่งสักผืนอยู่ค่ะ ให้เศรษฐกิจมันดีก่อน คุณแม่ก็จะเอา เอาไว้ตัดชุดสักผืนค่ะ สีธรรมชาตินี่ค่ะ สีอ่อนโยนค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะราคาค่ะลายนี้ลายลิซ่าค่ะลายบันไดนาคก็เรียกค่ะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะห้าตะกอนะคะ ค่ะสวยทนสวยนานสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นเวลาใส่ออกบุญออกงานนะคะ ค่ะหรือจะเอาไว้ฝากเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ก็ได้ค่ะไปฝากค่ะ ค่ะไปฝากคุณแม่นะคะช่วงเดือนเดือนหน้าก็เป็นวันแม่แล้วค่ะสิบสองสิงหานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทค่ะเป็นราคาที่ ค่ะปกติแต่ก่อนคุณแม่ขายอยู่ที่ สามพัน ค่ะ สามพันสองร้อย ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้ก็คืออ่อนโยนทุกอย่างค่ะอ่อนโยนไปกับเศรษฐกิจของเรานะคะ ค่ะอ่อนโยนเพราะว่า ให้อยู่ได้ค่ะเราต้องทำตัวให้อยู่ได้ค่ะปรับสภาพเข้ากับ เศรษฐกิจกับบรรยากาศแต่ละวันนะคะ ค่ะคือไม่ตึงค่ะเราจะอ่อนโยนให้กับลูกค้าของเราทุกอย่างค่ะราคาเบามากค่ะ สองพันแปดร้อย เป็นสีธรรมชาติค่ะอันนี้ออกโทนม่วงนิดหนึ่งนะคะดอกอัญชันนะคะ ค่ะ ค่ะดอกอัญชันเวลาต้มไปแล้วจะขึ้นสีออกโทนนี้นะคะ ค่ะสวยนะคะนี่จากดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันก็มีความหมายนะคะ ค่ะแพงมากด้วยค่ะกิโลละเป็นสอง สามร้อยนะคะดอกอัญชันนะคะดอกอัญชันแห้งค่ะ ค่ะมีคนเขาผลิตขายเหมือนกันค่ะพวกสีธรรมชาตินี่ค่ะดอกอัญชันนี่ค่ะ ถ้าปลูกดอกอัญชันนี้ช่วงนี้ได้ราคาค่ะ ค่ะพวกย้อมผ้าไหมเขาจะซื้อค่ะซื้อพวกดอกอัญชันค่ะ ค่ะเอาไปย้อมค่ะสวยนะคะ อ่ายกขีดลายลูกแก้วค่ะนี่ก็เป็น ค่ะ ค่ะเป็นหมี่ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะเป็นหมี่โฮนประยุกต์ใหม่ค่ะ คุณแม่จะเป็นมีดูแล้วการไลฟ์นี่ค่ะมีคนเดียวไม่ไม่ไม่ติดไมค์ก่อนหน้าอกค่ะ แบบธรรมชาติทุกอย่าง เสียงเบาหน่อยก็เป็นเสียงแม่ลักเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแม่ลักเจ้าเก่าแม่บวรลักษณ์เจ้าเก่าเจ้าเดิมผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะขึ้นขึ้นขึ้นในในในหัวคลิปบอกว่า แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะแม่เป็นคนสุรินทร์ค่ะ อยู่ใกล้ชายแดนด้วยค่ะยิ่งเงียบมากค่ะชายแดนช่วงนี้ค่ะการค้าการขาย นี่ค่ะเป็นลายยกขีดลายลูกแก้วนะคะนี่เขาเรียกว่าลายดอกมะเขือปากกาต๊อป ปากกาต๊อปดอกมะเขือคุณแม่ได้คำเดียวคุณแม่เป็นคนสุรินทร์แต่ แต่พูดเขมรไม่ได้ค่ะมันอยู่โซนลาว ค่ะโซนลาวโซนเขมรมีโซนลาวโซนเขมรนะคะ ค่ะบ้านของแม่เป็นโซนลาวค่ะเขมรครึ่งหนึ่งลาวครึ่งหนึ่งแต่ลูกหลานทุกวันนี้เขาไม่พูดเขมรกันหรอกเขาจะพูดแต่ภาษาอีสานบ้านเฮาค่ะ ค่ะเขาบ่พูดเขมรหรอกพูดเขมรแต่คนโบราณค่ะคนโบราณคนเก่าคนแก่ก็ คือ ไปกันหมดแล้วค่ะพวกรุ่นเขมรค่ะ แต่แต่แต่พอฟังออกอยู่ค่ะคุณแม่พอฟังออกฟังได้เป็นไม่ไม่ไม่เยอะค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะเขาเรียกว่าสีพัดเทลนะคะยกขีดลายลูกแก้วค่ะห้าตะกอนะคะ ค่ะเป็นผ้าห้าตะกอค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูค่ะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะติดตามค่ะกดติดตามช่วยคุณแม่ค่ะ ค่ะช่วยช่วยคุณแม่คนละคลิปนะคะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านค่ะอย่าปล่อยให้เงียบเหมือนเศรษฐกิจนะคะ ค่ะตีระฆังให้มันดังให้มัน <laughs> ไม่ให้เงียบค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะคะเป็นราคาที่เบามากค่ะอันนี้ก็ลายลิซ่าค่ะสีนี้ก็ย้อมมาจากคลั่งค่ะคลั่งคลั่ง คลั่งเป็นธรรมชาติค่ะถ้าพูดกับเด็กรุ่นใหม่รุ่นสมัยใหม่ไม่รู้จักค่ะรู้จักแต่พวกโบราณเก่าค่ะคลั่งค่ะ ค่ะพวกทำผ้าไหมนี่แหละคนโบราณนะทำนะคะต้องหลักอายุหลัก เจ็ดสิบขึ้นหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบค่ะบอกลูกบอกหลานค่ะท่านทำไม่ได้ท่านก็บอกลูกบอกหลานวิธีย้อมค่ะ ค่ะเพราะว่ามันจะรุ่นสู่รุ่นหลานสู่หลานค่ะการทำผ้าไหมค่ะ ค่ะทำดีมากค่ะนิ่มเนียนมากนะคะเนื้อผ้านิ่มค่ะ ค่ะเพราะว่าท่านปรับน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะนิ่มไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ ลายลิซ่าค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะสีพัดเทลค่ะ ค่ะสวยนะคะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ อันนั้นก็สวยนะคะผ้านิ่มแล้วค่ะเป็นเป็นเขาเขาปรับน้ำยาให้แล้วค่ะอาบน้ำยาผ้านุ่มแล้วค่ะ <coughs> ค่ะ เดี๋ยวแอดมินติดผ้าผิดค่ะ ค่ะนี่ก็สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะนี่ก็ลายนี้ก็สวยค่ะเป็นลายดอกแก้วค่ะยกขีดห้าตะกอนะคะผ้าพวกนี้เป็นผ้ายกขีดห้าตะกอนะคะ สีธรรมชาติสีพัดเทลสีอ่อนละมุนค่ะสีแบบค่ะ สีแบบเย็นละเลือกค่ะสีไม่แสบตานะคะ ค่ะถ้าคุณแม่มีเศรษฐกิจมันฟื้นตัวคุณแม่ก็จะเอานุ่งสักผืนอยู่ค่ะสีธรรมชาติพวกนี้ค่ะอ่อนโยนมากค่ะ ค่ะเพราะว่าเราแก่แล้วค่ะต้องใส่แบบสีอ่อนโยนค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ โทรทักโทรบอกคุณแม่นะคะ ค่ะสนใจค่ะเป็นราคาช่วงนี้ค่ะ ท่านไหนที่ซับหมักถุงอยู่ก็พอซื้อพอหยิบพอจับหาไว้นะคะ เพราะว่า ค่ะถ้าออกพรรษาไปราคานี้ค่ะ ถ้าเศรษฐกิจมันฟื้นตัวขึ้นมาได้ก็ ราคานี้อาจจะไม่มีนะคะ มันจะพุ่งขึ้นที่หลักสามนะคะ อันนี้ค่ะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ค่ะ ค่ะ คุณแม่ขายถูกนะคะ สีพัดเทลเป็นสีธรรมชาติค่ะ ย้อมมาจากครั่งค่ะนี่ค่ะ มองเห็นแบบสีม่วงๆแล้วก็เป็นดอกอัญชันนะคะ ค่ะ มันจะไม่ขาดครั่งและดอกอัญชันและพวกสาบเสือเขียวก็เป็นสาบเสือ เป็นใบกวางค่ะ ขี้เหล็กก็ย้อมเป็นได้นะคะ เป็นเป็นสีเขียวได้นะคะ ค่ะ เป็นสมุนไพรทั้งนั้นที่เขาเอามาย้อมค่ะ ค่ะ ติดนานสวยทนสวยนานค่ะ ดูดซึมมันจะดูดซึมกับเส้นไหมได้ดีมากค่ะ ไม่มีคลายสีนะคะ ค่ะ พวกสีธรรมชาตินะคะ สีอ่อนโยนค่ะ ค่ะ ทอแบบทอมือนะคะ สีธรรมชาตินี่ค่ะ ทอมือค่ะ ค่ะ งานแฮนด์เมดค่ะ เป็นงานม้วนริมค่ะ คนแก่เห็นไปนั่งทอ จะได้แต่ละเส้นปักปักอุ้ยค่ะ ค่ะ สงสารคนทอเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำยากด้วยค่ะ พวกสีธรรมชาตินี่ค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดให้กำลังใจมาตลอดนะคะ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนค่ะ